เคยสงสัยไหมคะ ที่ว่า TOPGAS.CW ครบจบเรื่องตัดเรื่องเชื่อม หมายความว่ายังไง
บริษัท TOPGAS.CW เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าเครื่องตัดพลาสมาแบรนด์ Hypertherm เครื่องเชื่อมแบรนด์ Kemppi และ K2 เครื่องตัดแก๊ส TANAKA เครื่องตัด CNC Automation ZhaoZhan
อะไหล่สิ้นเปลืองด้านงานตัดงานเชื่อม อุปกรณ์ Safety ทุกชนิด และสินค้าอีกหลากหลายแบรนด์ชั้นนำ พร้อมให้บริการด้วยประสบการณ์ 20 ปี ดูแลลูกค้ามากกว่า 3,000 ราย
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังมีบริการต่างๆ พร้อมที่จะ support การทำงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นบริการตรวจเช็คและซ่อม บริการ PM และบริการ Retrofit
เรามุ่งมั่นนำเสนอผลิตภัณฑ์ และบริการที่มีคุณภาพสูงสุด
เพื่อให้คุณมั่นใจได้เลยว่างานตัดและงานเชื่อมของคุณจะได้รับแต่สิ่งที่ดีมีคุณภาพและมาตรฐานครับ ครบจบเรื่องตัดเรื่องเชื่อม
นึกถึง TOPGAS.CW นะคะ